สวัสดีค่ะท่านผู้ชมทุกท่าน Hello everyone, welcome to เมียฝรั่ง Tukta Life in ยู เอส เอ อ่ามื้อนี้ Tukta สิมาเล่าเรื่องเล่าตื่นเต้นของ Tukta ให้ฟังเนาะค่ะเนาะก็คือ Tukta อ่าได้มีงานเนาะค่ะเนาะเป็นงานชิ้นแรกในปีนี้เนาะค่ะเนาะเป็นงานพาร์ทไทม์ระยะก็ประมาณเดือนกว่าๆแค่นั้นเนาะค่ะเดี๋ยว Tukta สิมาเว้าให้แชร์ให้ฟังว่าเป็นงานอีหยังเนาะค่ะเนาะก่อนสิเข้าไปฟัง Tukta สิพาท่านผู้ชมมาเฮ็ดก้อยดิบกินก่อนค่ะอ่าส่วนประกอบของก้อยนี่เพื่อมีท่านผู้ชมอยากรู้ส่วนส่วนประกอบส่วนผสมของการเฮ็ดก้อยดิบน่ะมีอีหยังแน่เดี๋ยว Tukta ก็สิบอกนำเด้อค่ะท่านผู้ชมก็มีข้าวคั่วพริกผงเนาะค่ะเนาะอันนี้ข้าวคั่วพริกผง Tukta ก็เฮ็ดเองเด้อค่ะแล้วก็มีอ่าหัวหอมแดงหรือว่าต้นหอมก็ได้ค่ะแล้วก็ อ่าใบมะกรูดหรือว่าใบสะระแหน่ อ่ากระเทียมน้ำปลาเกลือน้ำตาลหรือไผมีผงชูรสก็ใส่ผงชูรสเข้าไปเนาะค่ะแล้วก็บักนาวหัวใจสำคัญบักนาวเด้อค่ะเด้อเนี่ยค่ะสุกเล็กสุกเล็กเดี๋ยว Tukta เฮ็ดเสร็จแล้ว Tukta สิเอาไปกินข้างนอกแล้วก็ไปเล่าให้ท่านผู้ชมฟังนำว่างานที่ Tukta รับมาก็คืองานอีหยังเนาะค่ะเนาะท่านผู้ชม
สวัสดีค่ะท่านผู้ชมทุกท่าน Hello everyone, welcome to เมียฝรั่ง Tukta Life in ยู เอส เอ เนาะค่ะ ขอโทษขออภัยด้วยค่ะ Tukta อย่างที่บอกเนาะค่ะเนาะเป็นหวัดเนาะ อ่ามื้อนี้ Tukta ก็ได้เฮ็ดก้อยเนาะค่ะเนาะ Tukta ก็เลยออกมานั่งกินข้าวข้างนอกเพราะว่าอากาศดีดีค่ะท่านผู้ชมแบบว่าบ่ร้อนเกินไปแล้วก็ลมว่อยๆเนาะค่ะเนาะ อากาศกำลังสิเริ่มเย็นหนาวแล้วเนาะค่ะเนาะเนี่ยค่ะก้อย ก้อยที่ Tukta เฮ็ดมาเนาะค่ะเนาะ อันนี้ก็ผักเนาะค่ะเนาะ ผักเอามากินกับก้อย อันนี้ก็บักม่วงที่ซื้อมาเมื่อวานนี่เนาะค่ะเนาะ ก็หั่นมามากินกับส้มสมพ่อแม่พี่น้องพอดีเลยกินกับลาบ อันนี้ก็อัน ข้าวเหนียวเนาะค่ะเนาะข้าวเหนียวเต็มกล่องเลย อ่ะ Tukta สิมาเว้าแชร์ประสบการณ์ให้ฟังเนาะค่ะเนาะว่า อ่า Tukta นะคะ อ่า ปีนี้ เนาะค่ะเนาะ Tukta ได้รับงานเนาะค่ะเนาะได้เฮ็ดงานเนาะค่ะเนาะ ท่านผู้ชมรู้บ่ว่างานอีหยัง ก็คืองานเลี้ยงน้องหมาอยู่ข้างหลัง Tukta นี่เองค่ะ <laughs> ท่านผู้ชมคงอยากสิรู้ว่า เป็นจังไดอิหยังมาจังไดคือได้เลี้ยงน้องหมาเนาะค่ะเนาะเดี๋ยวก่อน Tukta สิเข้าเรื่องเข้าเล่าเว้าให้ฟัง Tukta ก็สิขอกินก่อนเนาะค่ะเนาะเพราะว่าหิวแห้งแห้งท่านผู้ชม ขนแนวอยู่แนวกินมาข้างล่างเนี่ยค่ะ Tukta เห็นบรรยากาศมันดีเนาะก็เลยมาถ่ายให้เบิ่งเนาะค่ะเนาะ เดี๋ยว Tukta สิขอกินก้อยก่อนเนาะค่ะเนาะแล้วสิมาเว้าให้ฟังเรื่องเป็นจังไดมาจังไดคือได้อ่าเฮ็ดงานเลี้ยงน้องหมาเนาะค่ะเนาะ มามาค่ะท่านผู้ชมมากินนำกันก่อนค่ะท่านผู้ชม เนี่ยค่ะข้าวเหนียว บรรยากาศดีดีแต่ว่าลมสิพัดแหน่จักหน่อยค่ะลมสิพัด ผมพัดนั่นพัดนี่แหน่จักหน่อย แล้ว Tukta ก็ว่าอัน สิพาลูก สิพาลูกไปเที่ยวข้างนอกนำค่ะท่านผู้ชมมื้อนี้ เบิ่งก่อนว่าสิได้พาไปบ่เนาะค่ะเนาะ รอให้ลูกสาวตื่นก่อนลูกสาวนอนดึกลูกสาว ยังบ่ทันตื่นอยู่ค่ะเขานอนดึก อืม มาค่ะท่านผู้ชม อืม ผม ผมเข้าปาก พริก อืม แซ่บๆค่ะท่านผู้ชม หิวแห้ง
What is this?
หิวจนมือสั่น จะบ่เด้อ
No, what is this?
ว่าโอ้
What is this?
กระบอกน้ำ
It's a cup. Cup. Oh.
จะครับ ดูข่อยเทน้ำทิ่มหมดแล้วท่านผู้ชม เดี๋ยว
<laughs>
<laughs> อย่าอย่าไปยืนใกล้ลูก back up back up คุณเซสวัสดีครับ สวัสดีครับ
Maybe back up.
อือฮึ back up over here.
I back up.
เดี๋ยวขอกินแล้วก็ สิไปเอาน้ำก่อนเด้อค่ะท่านผู้ชมลูกข่อยเฮ็ดน้ำคว่ำหมดแล้ว เดี๋ยวค่อยถ่ายทีหลังลูก
Here. Head, head and ear, mouth, mouth, and no. I got Jerry.
อือฮึ เอาในมันออกเอาเม็ดมันออกด้วย Snowbell Snowbell be careful เอาในมันออกด้วยลูก เบิ่งเอาท่านผู้ชมลูกแม่ <laughs> เอาเม็ดออกหรือยังลูก Take the seed out. Yes, good boy. Put it over here.
It's a red seat.
Yes.
That's correct.
อือฮึ โอเค
Here.
จากคนจากหมาท่านผู้ ชม
Here, Mom. Here.
Snowbell you กินไม่ได้ you กิน no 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 Snowbell
Here. Here.
She take a seat down. And there's a dolphin.
อือฮึโอเคค่ะท่านผู้ชม Tukta ก็กินข้าวอิ่มแล้วเนาะค่ะเนาะ อันกสิมาสรุปเลยเนาะค่ะไลชาโอ้ยไลชา Come over here. They cannot see you over there. You have to move back here. Come over here.
Mm.
They can see you.
Maybe back.
Yeah, move it back. ขยับมานี่ลูก โอเค Tukta กสิอันมาสรุปเลยเนาะค่ะเนาะ
Mommy.
อันนี้คืองานชิ้นแรกของ Tukta ในปีนี้เนาะค่ะเนาะ ก็คือเลี้ยงน้องหมานั่นเองเนาะค่ะ เนาะ
Um, nom, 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 nom.
น้อง หมากับหูจักคว่ำหูจักคว่ำน้องสโนเบลนะคะ อันนี้เป็นหมาแบบว่าอ่าของเพื่อนคนไทยเนาะเนาะเนาะสโนเบล เพื่อนคนไทยเพิ่นกลับเมืองไทยเนาะค่ะเนาะ เดือนหนึงค่ะกับเดือน เดือนนี้ล่ะค่ะ ทั้งเดือนเลยเนาะค่ะเนาะ อ่าเพิ่นกลับเมืองไทยเพิ่นก็เลยหาคน เพิ่นก็เลยแบบว่า หาคนเลี้ยงหมาให้เนาะค่ะเนาะบัดนี้
Nom, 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 nom.
คนอื่นเพิ่นบ่ว่างค่ะ เพื่อนคนไทยคนอื่นเพิ่นบ่ว่าง มี Tukta อยู่บ้านเลี้ยงลูกเนาะค่ะเนาะ Tukta ก็เลยเขาก็เลยโทรมาถาม Tukta เนาะว่าสิให้เลี้ยงน้องหมาให้เลี้ยงบ่ว่าซั่น Tukta ก็อุ้ยฟ้าวตอบรับฟ้าวตอบรับท่านผู้ชมว่าเลี้ยงเลี้ยงเนาะค่ะเนาะเพราะว่า Tukta ก็อยากมีรายได้เข้ามาเนาะค่ะเนาะนี่ก็คืองานชิ้นแรกของ Tukta เลยเนาะค่ะเนาะเลี้ยงน้องหมานี่ค่ะ Tukta ก็เลยเอามาให้ท่านผู้ชมรู้นำเนาะค่ะเนาะเอามาแจ้งมาแชร์กับท่านผู้ชมเนาะเพราะว่าหลายๆคลิปที่ Tukta ถ่ายวิดีโอท่านผู้ชมเห็นน้องหมาแล่นไปแล่นมาเนาะค่ะเนาะแล้วก็มีเพื่อนเพิ่นถามเขามาว่า อันเอาหมามาเลี้ยงบ่จังสันจังสี่เนาะค่ะเนาะ Tukta ก็เลยเอามาแชร์กับท่านผู้ชมนำเนาะค่ะเนาะ ก็คือหมา ก็คือน้องหมาของเพื่อนคนไทยนั่นเองเนาะค่ะเนาะซึ่งตอนนี้เพิ่นก็ยังอยู่เมืองไทยอยู่เพิ่นยังบ่ทันกลับมาเพิ่นสิกลับมาเดือนหน้าก็คือ August เดือนสิงหาเนาะค่ะเนาะ <laughs> โอเคค่ะ คลิปนี้คลิปวิดีโอนี้ Tukta ก็มีซ้ำนี่แหละค่ะ เอามาแจ้งให้ฟังซื่อๆว่า Tukta ได้งานเนาะค่ะเนาะ <laughs> งานกับประมาณเดือนกว่าแค่นี้ค่ะ เดี๋ยวก็บ่ได้มีงานอีกแล้ว แต่ว่า Tukta กับภูมิใจดีใจที่มีงานเฮ็ดเนาะค่ะเนาะอ่ะโอเคค่ะ คลิปนี้ Tukta ขอกล่าวคำว่าขอบคุณค่ะ ขอบคุณทุกท่านที่ติดตามรับชมรับฟังนะคะเนาะเดี๋ยวเจอกันในคลิปวิดีโอหน้าเนาะค่ะเนาะว่า Tukta เสียวอีหยังมาแชร์เสียวอีหยังมานำเสนอเนาะค่ะเนาะกินข้าวก็อิ่มแล้วค่ะ โอเคค่ะ บ๊ายบาย see you guys next video เจอกันในคลิปวิดีโอหน้านะคะ บ๊ายบาย สวัสดีค่ะ Snow Bell รับจ้างเลี้ยงหมานะครับ ประมาณเดือนครึ่งนะครับ เดี๋ยวเดือนหน้า ครึ่งเดือนเขาก็จะมารับกลับบ้านแล้วนะคะอ่า don't go over there. Oh,
เด็กๆกับหมาก็ happy ดีนะคะ เล่นจนหิวน้ำแล้วค่ะ นี่แหละค่ะชีวิตแม่บ้านในต่างแดนนะคะ <laughs> เด็กๆก็ happy เนาะ หมาก็เข้ากันกับเด็กมากเลยค่ะ อาชีพนี้ก็ภูมิใจนะ หมาฉี่แล้วค่ะเบล โอ้ be careful ลูก Hi เอาเบิ่งหมาเธอเนี่ยกินข้าวโพดกับลูกพี่ คนอ่ะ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 เบลเบิ่งคนกินหมากินเอา